แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 2 รอง 0 ครับผม ตัวเน้น 20 กับ 04 นะครับ เด่น 2 รอง 0 เน้น 20 กับ 04 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งครับผม ประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 ครับ วานนี้ให้เด่น 2 รอง 7 ครับผม 3 ตัว 528 กับ 870 นะครับ2ตัว 25 27 28 70 78 ครับผมตัวกัน 5880 แล้วก็เลขเบิ้ล 55 77 88 นะครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจครับผม 4:30 นะครับผม 892 กับ 60 ครับรอบนี้ก็จะได้วิ่งรูด 2 นะครับผม ให้ 28 เนาะออก 92 ก็ได้แค่วิ่งรูดนะครับผมแต้มเดียวครับเจาะไม่เข้าครับผม รอบพิเศษนะครับผม 5:30 ครับผม 693 กับ 47 ครับรอบนี้ก็จะได้วิ่งรูด 7 ล่างครับผม รอบปกตินะครับผม 6 โมงครึ่งครับผม666กับ64ครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบ VIP ครับผม VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม623กับ57ครับรอบนี้ก็เจาะไม่เข้าครับผมแต่จะได้วิ่งรูด2บนนะครับผมแล้วก็วิ่งรูด7ล่างครับผม ก็วิ่งรูดล่างบนครับผมสรุปสายวิ่งรูดก็จะได้4เด้งนะครับผมสายวิ่งรูดก็จะเข้า4เด้งสำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มาว่ากันต่อเรื่องของวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจครับ 4 โมงครึ่งพิเศษ 5 โมงครึ่งปกติ 6 โมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 5 ครับผมพฤษภาคม 2568 ครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น2ครับผม เด่น2รองเป็น0นะครับ เด่น2รอง0ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้820ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม004ครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา820ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็004ครับผม3ตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น2ครับผมเด่น2เด่น3ตัว820นะครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้20ครับผม20กับ28นะครับผม รอง0ครับผมรอง0รอง3ตัว004ครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้00ครับผม04ครับ แล้วก็จะยกมาจาก3ตัวเด่นนะครับผม08ครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ชุดเด่นมี28ครับผมตัวกันก็จะแปลงเป็น88ด้วยนะครับผมตัวเดียวเลยครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผม นอยรวมครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 2 รอง 0 ครับผม เด่น 3 ตัว 820 รอง 3 ตัว 004 ครับผม เด่น 2 รอง 0 นะครับเด่น 3 ตัว 820 รอง 3 ตัว 004 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 20 28 รอง 2 ตัว 00 04 08 ตัวกันเป็น 88 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ 20 28 รอง 2 ตัว 00 04 08 ตัวกันเป็น 88 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 2 รอง 0 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 2 รอง 0 ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 20 ครับผม 20 กับ 04 นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 20 กับ 04 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ